จริงๆ อันเนี้ยก็คือเราอย่างว่าเราบริสุทธิ์แล้ว
จริงๆน่าจะขอโทษมากนะพี่ไม่ใช่แบบนี้นะ
ใช่
พ่อผู้หญิงไม่ใครเนี่ย
ไม่คิดว่าเพื่อนออฟไม่ใช่หรอก
เออหนูก็คิด
เออก็เห็นวิ่งมาออกมาจากรถหลังรถกระบะกันก็งงเหมือนกันเนาะ
โทรไปเร่งรัดว่าเนี่ยขณะนี้กำลังเร่ง
ไปไปดูลูกนี้ลูกขันเสียแล้วไปดูลูกนี้
เพราะว่า
ใจ
เด็กไม่สบาย
ไปพี่ถ้าแบบเนี้ยถ้าแบบเนี้ยพี่เป็นปลัดอำเภอก็เกินไปนะจริงๆช่วงโควิดอะ
ขอโทษพี่ขอโทษ
อยู่ดีพี่บุกเข้ามาอย่างเนี้ยผมไม่รู้หรอกพี่เป็นโควิดเป็นไรเปล่า
น่าจะบอกก่อนหรือว่าอะไร
ใส่แมสดิแม่แล้วสุพรรณแม่พี่ก็รู้อยู่มันเป็นยังไง
กำลังจะดูทีวี
ถ้าถึงถามว่า ประเด็นที่ถามว่าเอ๊ะมี มีประเด็นเกี่ยวกับ การกลั่นแกล้งกันไหมอะไรกันไหมอะไรต่างๆเพราะว่าตอนก่อนที่จะเข้ามา
พี่ก็น่าจะสืบให้ดีก่อนดิ
เขาโทร เขาเขาเขาโทรไปแจ้งเนี่ยพอแจ้งปั๊บนะฮะ
แจ้งความพี่จะต้องสืบก่อนป่ะ
ใช่ฮะแจ้งแจ้งที่ศูนย์ก่อนนะครับเขาแจ้งที่ศูนย์ แล้วศูนย์เนี่ยถึงจะแจ้งมา แล้วก็วันนี้เนี่ยบังเอิญวันนี้เนี่ยคนที่แจ้งเนี่ยเขาก็แจ้งที่ศูนย์แล้วศูนย์เขาก็เร่งรัดมาว่าคุณแจ้งแจ้งมา
แล้วพี่สืบหรือยังเขาแจ้งรอบแรกพี่มาเดินมาสืบอะไรหรือยัง
วิ่งไหมมอเตอร์ไซค์วิ่งมาเจอก็หลับครับมีมีการมีการขับแบบลักษณะอย่างเงี้ยมันมันมีอยู่หลังเดียว
ไปพี่ขึ้นไปข้างบนตกใจเลย
ไปกัน
แม่งแล้วไม่มีการถามไม่มีอะไรเลยนะพี่ก็น่าเกลียดนะเว้ย นะ
ไปขอโทษพี่ขอได้พี่ขอขอโทษด้วยด้วยด้วย
น่าเกลียดเลยอะ วิ่งขึ้นไปข้างบนสองสามคน
ทีนี้ในมุม
ต้องเข้าใจพวกผมบ้างดีไม่ใช่
ครับครับพี่ครับพี่ขอโทษทีนี้ในมุมในมุมของการปฏิบัติหน้าที่เนี่ย ในลักษณะของการจับบ่อนการพนันเนี่ยถ้าเกิดแบบข้างล่างรู้หรืออาจมีต้นทางอยู่อะไรต่างๆก็ก็จะจับกุม
บูมเปล่าวะไม่ใช่
ผม
อ๋อไม่ใช่บูมนะ
ใครก็ได้ดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่หน้าคล้าย
เพราะว่าลักษณะบ้านเนี่ย
ๆหน้าคล้ายๆเพื่อนเฉย
มันชัดแล้วแหละถ้ามันขนาดเนี้ยก็คือบ้านหนูชัดๆ
ใช่ครับใช่ใช่
ถ้ามันแจ้งมาขนาด
ใช่ไงแล้วพี่เอาเรื่องใครคนแจ้ง
ต้องเอาเรื่องคนแจ้ง
ความเท็จหรือมาทำให้พวกหนูตกกระจายเสียหายเนี่ย
เดี๋ยวพี่จะต้องกลับไปตรวจสอบครับแล้วพี่จะกลับมาแจ้งผลด้วยตัวเองนะครับ
ก็ไป
ขอให้พี่ตรวจสอบด้วยนะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวพี่ให้เบอร์ไว้ได้
เพราะว่าอย่างอย่างเงี้ยอีคนที่แจ้งมาเนี่ยมันมีมันมีเจตนา
มันแจ้งใช่ใช่
พี่ควรจะเอาผิดกับมัน
หนูจะได้ฟ้องกลับมันมั่ง
เออไม่งั้นมันก็ไม่มี
เบอร์พี่ครับศูนย์แปดศูนย์
ใคร
หนึ่งหนึ่งสอง
ตอนนี้คือเอกสารก็ไม่มีใช่ปะคือจะเข้าก็เข้าได้เลยใช่ปะพี่
ไม่แล้วพี่พวกเอกสารของพวกพี่ก็ไม่มีเลยเหรอไม่มีมาถามก่อนนะ
คือคือ
มันเป็นการร้องเรียนผ่าน
ใช่ใช่พี่ไม่ใช่ผมหมายถึงว่าอยู่ดีๆถ้าสมมติว่าอ้าวสมมุติว่าผมจะเดินเข้าบ้านใครอย่างเงี้ยผมก็เดินเข้าได้เลยเหรอถ้าสมมติว่าผมเป็นแบบหน่วยงานแบบพี่อะ
ด้วยพี่จะมาเดินเข้าสี่สุ่มห้า
คือคืออยู่ดีๆพี่ก็เดินเข้ามาอย่างเงี้ย พี่ไม่มีหมายค้นพี่ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
ตามมาเลยให้หนูเลยอะ
เออโอ้โหแล้วพี่มากันที องคาพยพเลยเนี่ย
ฟ้องพวกพี่ได้เลยเนี่ยนะอยู่ดีเดินเข้ามาดึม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 ขึ้นมาข้างบน
ไม่ได้ ผิดเลยเนี่ยหนู
ตกใจหมดเด็กเด็กขวัญเสียหมด
พี่ก็ยอมรับผิดว่ามันเป็นมันเป็นการผิดพลาด ทาง
ไม่หรอกโอ้โห
ที่ที่ที่ เนี่ยที่เขาบอกว่ามันได้เกินไปที่ผู้ร้ายเข้ามาตั้งแต่ความเข้าใจที่ก็คือว่ามันเป็นวิธีการปฏิบัติในการจับกุมบ่อนการพนันเพราะถ้าถามอยู่แล้วข้างบนเล่นอยู่เนี่ยเขาก็แยกกันไปมันก็จะจับกุมอะไรไม่ได้ นะครับปกติเนี่ย
ขอขอขอให้พี่จัดการกับอีกคนที่แจ้ง
ได้ ได้ได้ได้พี่ชื่อต้นครับชื่อต้น
พี่ต้นนะคะ
ครับผมครับ
ศูนย์ดำรงธรรมเหรอคะพี่ต้น
ที่อยู่ที่อำเภอ
ที่อำเภอเลย
ครับผมครับเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้
เป็นปลัดอำเภอเหรอ
ใช่ครับ
อืมนั่งทำงานอยู่ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยใครเข้าบ้านเนี่ย
งงเลย
เออถ้าไม่ถ้าไม่ถ้าไม่หันมานี่ไม่มีคนโวยวายเนี่ยไม่รู้เลยเนี่ย
แล้วก็มีการ
เยี่ยมไปคุกพักพักหนูมาก็
รอบรอบสุดท้ายที่ที่ที่ซีไอเข้ามาดูเนี่ยคือเห็นรองเท้าเห็นรถจอดอยู่เยอะเลย
เนี่ย
มันก็อาจจะไม่รู้
ก็บ้านของเราแบบนี้
แต่นะที่มองอย่างนี้นะว่า ถ้าถ้าเรามองกันอีกมุมนึงเนี่ย ก็เป็นเรื่องดีนะครับแล้วที่สูจน์กันไปเลยว่าเฮ้ยเจ้าหน้าที่มาแล้ว ไม่มีไอ้ตามที่ตามข้อร้องเรียน
ใช่
ใส่แมสพี่ลุงจอย
ขอไอ้จอยไปใส่แมส
ผม
จอยไปใส่แมส
ใส่แมสใส่แมสคุณจอยตรวจสอบคนที่โทรแจ้ง
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะก่อนแล้วผมจะเข้ามาบอกด้วยตัวเองเลย ประเด็นก็คือว่าผมตอนนี้ผมไม่รู้ใครเป็นคนร้องนะครับ แล้วประเด็นถัดมาคือว่าผู้ร้องเนี่ยร้องแล้วออกนามหรือเปล่า แจ้งนามไว้หรือเปล่าอะไรไว้หรือเปล่าอะไรต่างๆอย่างนั้นนะครับ
เราหรือเราให้ที่มาด้วย
ใช่ครับวันนี้แจ้งมาอีกเนี่ยแจ้งมาอีกเนี่ยครับถึงมาแล้วไอ้มาดูอ่ะตรงเลยรถเป๊ะรองเท้าเพียบ
เดี๋ยวเราเพียบอยู่แล้ว
ถ้ามันผิดพลาดพี่ขอโทษพี่พี่ยอมรับผิดที่ลูกผู้ชายครับทำงาน
ที่บ้านนี่อยู่กันเป็นสิบคนนะครอบครัวบ้านนะลูกครอบครัวใหญ่
ผมก็ไม่ได้รู้นะว่าตรงนี้ไม่ใช่
แล้วก็รับดีนะครับ เชิญครับ วันนี้เราได้นำเอาคู่ถังสารพัดสารจิตน้ำกระทะไข่ไก่ หรือว่าจะเป็นเรือกาลาย เอ บี ซี ไลกอไก่ขอ
มาวันนี้ จริงๆวันอาทิตย์ก็ดูตากันนะครับแต่ละคนยังโรยเลย แต่มันขึ้นไปข้างบนลูกผมก็ไม่สบายอยู่ด้วยบอกให้นะ ก็โมโหเลย แม่งมันวิ่งขึ้นไปข้างบน
ก็ก็อย่างที่บอกนะครับว่า วิธีการวิธีการจับกุมบ่อนการพนันนะครับส่วนใหญ่ก็จะลักษณะอย่างนี้นะครับพี่ พี่ขอโทษจริงๆพี่ขอโทษจริงๆแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเข้ามาถ้าเกิดรู้ผู้ร้อง ได้ครับได้
คนแจ้งเนี่ยจัดการก็ไม่รู้อะใครก็ไม่รู้เหมือนกัน
พรุ่งนี้พี่พี่จะไปอยู่เวรที่โรงพยาบาลสนามนะครับอยู่เวรโรงพยาบาลสนามบางบางปะมาเดี๋ยวกลับกลับจากกลับจากอยู่เวรมาแล้วเดี๋ยวพี่พี่จะวน
ฝากพี่ต้นตามเรื่องให้หน่อยค่ะ เพราะว่าถ้าอย่างเงี้ยถือว่าหนูบริสุทธิ์เนี่ยหนูทำมาค้าขายก็คือจริตเนี่ยแล้วหนูไม่ได้มีเรื่องแบบเนี้ย แล้วคนที่มาแจ้งแล้วมา
หลังๆลักษณะอย่างเงี้ยบ่อยมากแจ้งแจ้งอะไรอย่างเงี้ย
ลบเราด้วย
ใครอาจจะไม่ชอบพวกผมก็ได้
เอะอะก็อ้างโควิด
อาจจะไม่ชอบอะไรก็ได้
พออ้างพออ้างโควิดปุ๊บก็เป็นเรื่องที่ผู้หลักผู้ใหญ่ตกใจแล้วใช่ไหมฮะเฮ้ยไม่ได้แล้วอย่างนี้อะไรอะไรอะไรอย่างนี้ต่างๆครับผม แต่แต่แต่ถ้าถ้ามุมมองกันอีกมุมที่บอกแต่ว่า เฮ้ยมันก็ดี พิสูจน์กันมาแล้วไม่มีไม่ต้องมาพูดเลยบ้านของเจ้าที่มาตรวจสอบแล้วไม่มี ใกล้ๆเนี่ยมีไหม
มีอ๋อไม่ไอที่ว่าเล่นอะไม่มีแต่ว่ามีโดนกลั่นแกล้งเหมือนกัน
พอพอพอมีข่าวไหมเออ แต่แต่คงไม่ใช่บ้านอื่นหรอกเขาเขาแจ้งหลังนี้แหละเพราะว่า ลักษณะรูปพรรณ บ้านเบิร์ดตรงหมด
คงจะมีหลังเดียวแหละเข้ามาร้านส้มตำก็ตรงนี้แหละ
ครับตรงหมดตรงหมดครับผมครับ ตรงหมด ขอโทษขอโทษจริงป้าผมขอโทษผมขอโทษจริงๆครับผมขอโทษจริงๆที่ที่ทำตกใจขอโทษจริงน้องพี่พี่ไม่ได้ตั้งใจนะมันเป็นอย่างนี้
ผมตกใจเลยอะไรขึ้นมาแบบนี้
<laughs> ถ้าสมมติว่าอยู่ดีเข้าบ้านคนนี่แล้วถ้าเกิด
ไปเดิน
ถ้าเกิดไอ้บ้านนั้นมันไม่ดีเปี้ยงป้างขึ้นมาทำไงเข้ามาอยู่ดีเข้าไปในบ้าน
หมายค้นหมายค้นก็ไม่มีไม่หรอกแล้วช่วงโควิดด้วย
มันก็ปกติใช่ไหมก็ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เออ ใช่แต่คือเข้ามาบ้านอย่างนี้ผมว่ามัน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 ควรจะดีมันจะพอจะมีวิธีที่ดีกว่านี้ไหม
ผมแล้วก็กลัวพี่เข้ามาโควิดมาบ้านผมนะผมพูดตรงๆเรื่องจริงป่ะ นี่มันสุพรรณติดกันตั้งเยอะ
ใช่ ใช่ใช่
แล้วลูกผมก็ไม่สบาย
เอออย่างนี้ผมว่ามันก็อย่างนี้เอออย่างนี้หมั่นไส้ใครก็แจ้งได้เลยดิบ้านไหนเรา
เดียว
สมมติว่าไอ้คนที่แจ้งเรามาเราแจ้งกลับไม่ได้เหรอ
โอเคแล้วเข้าใจเรื่องรองเท้าแล้วถ้าอย่างเงี้ยยืนยันได้แล้วว่าผมต้อง
เออ
ครับผม เดี๋ยวพี่จะต้องกลับไปเช็คให้ได้ว่าใครเป็นผู้ร้อง ว่าว่าจริงๆถ้าร้องกลั่นแกล้งกันอย่างนี้ก็ไม่ถูกพี่ก็มองว่าไม่ถูก
นั่นไอ้เตี้ยเทถามเขาก็ไม่บอกว่าใครแจ้ง
มีช่วงนึงมาลงบ้านนี้อีกรอบนึงแล้ว
ไม่แจ้ง
คือคืออย่างนี้ครับคุณลุงผมจะอธิบายให้ฟังว่าการร้องเนี่ยนะฮะคือลักษณะเนี่ยผมจะพูดให้ฟังว่าผมกับผู้ร้องเนี่ยจะไม่มีโอกาสได้คุยกันเลยนะครับเพราะว่าเขากลัวอะไรรู้ไหมฮะเขากลัวว่าถ้าสมมติชุดผมรู้จักกับน้องอย่างเงี้ยไอ้คนนี้มันแกล้งมึงมาอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะเกิดจากอ่า ลักษณะอย่างนั้นครับเขาก็จะคัดเอาแค่คนรับแจ้ง แล้วคนเอ่อคนรับแจ้งถึงจะแจ้งผมแล้วใครแจ้งแจ้งรายงานไม่รู้หรอกอย่างมากก็กลับไปรายงานเนี่ยเดี๋ยววันนี้กลับไปจะต้องรายงานว่าเข้าไปดำเนินการแล้วตรวจสอบแล้ว
แล้วผมฟ้องสามารถฟ้องคนที่แจ้งพี่ได้ไหม
ถ้าถ้าเจอถ้ารู้ว่าเป็นใครได้ ถ้ารู้ว่าเป็นใครได้แน่นอนครับต้องได้อยู่ครับกลั่นแกล้ง
ต้องได้ต้องแจ้งได้แจ้งความได้
เรื่องนี้ด้วยพี่ทั้งนั้นน่ะ
ให้ด้วยอยู่แล้วโทษทางอาญาได้เลยครับได้อยู่แล้ว
มันช่วงโควิดด้วยไม่ให้หรอก
ครับครับพี่ขอโทษลูกสาวขอโทษจริงๆลูกผิดพลาดจริงๆผิดพลาดจริงๆครับผมแต่ไปขอขอให้มองมุมพี่นิดเดียวแหละครับว่า
ใจเย็นผมเข้าใจแต่พี่ต้องมองมุมพวกผมมั่ง
ครับ อ่าเข้าใจครับพี่พี่ถึงพี่พี่ถึงพี่ถึงขอโทษขอโทษจริงๆจริง
มันต้องมีหมายค้นอะไรเข้ามาถามพวกผมก่อน ถ้าเล่นกันจริงๆมันก็ต้องวิ่งกระเจิงไปแล้วรองเท้าเยอะขนาดนี้ไม่ใช่เดินขึ้นไปข้างบน
เรียกน้อย
เสียความรู้สึกเลย
ไม่รู้อะไร